สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะครับผมวันนี้เราจะมีผู้ท้าชิงนาฬิกาอีกหนึ่งท่านนะครับนี่เขาเป็น นักมวยปล้ำนะครับผมเป็นแชมป์ด้วยแชมป์ของอะไรพี่บอกหน่อยนะแนะนำตัวหน่อย
เป็นสวัสดีครับ ผมใบตาลหัสดินครับ เป็นนักมวยปล้ำของค่าย Set Up Thailand Pro Wrestling ครับ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์ Wrestle Square Hardcore Champion ครับ แต่ว่าตอนนี้เสียไปแล้วครับ
โอเคโอ้โหนี่ระดับแชมป์มวยปล้ำเลยนะครับผม
โอเคผมมีหวั่นเลยนะครับวันนี้
วันนี้คุณต้องทองทะลุแน่นอนปีเตอร์อ่ะกติกาเดิมครับผมนี่ถ้าเกิดว่าทนได้เจ็ดหมัดนะครับเราก็จะได้รับนาฬิกาแค่หนึ่งเรือนเท่านั้นนะแต่ว่าเราจะให้เลือกเราจะปิดแล้วให้เลือกว่าเนี่ยมันมีสีนี้กับสีนี้นะครับผมเดี๋ยวนี่ก็นาฬิกาแบรนด์ไหนนะพีเตอร์บอกหน่อย
โอเคครับ แบรนด์ไวส์นะครับ แต่ว่าใช้เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ฉะนั้นเครื่องข้างในเนี่ยจะถือว่าคุณภาพสูงมากครับ
เป็นแบรนด์ไทยแต่ว่าเครื่องนี้เขาใช้ของญี่ปุ่นนะแล้วก็ได้รับมาตรฐานจากสวิตเซอร์แลนด์
ถูกต้องครับ ครับผมเอาตามนั้น
ครับผม โอเค
อย่างนี้ครับ แต่ภายภายน้ำนะครับผม ระดับสวิตเซอร์แลนด์ครับ ต้องขอลองหน่อยครับ
อ่ะไหนๆนะ มาดูเขาบอกว่าพายน้ำเนี่ยคือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยใช่ไหม
ถูกต้องไม่แพ้แบรนด์ไหนในโลกครับ โอเค โอเคครับ นี่ครับ
มันต้องมึนๆนะถึงจะเห็น
อ่าต้องมือๆนะครับต้องไฟแรง
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรา อ่านาฬิกาเรารับแสงสว่างไว้นานเพียงพอแล้วอะมันก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะอันนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาให้พี่เชื่อนะอีกรอบนึง
ใบตาลครับ
พี่ใบตาลครับรู้ว่าจะได้นาฬิกาหรือนี่หรือเปล่าแต่ว่าต้องต้องทนได้เจ็ดหมัดนะครับแล้วก็กติกาที่ขอเสริมหน่อยนะ หลังจากครั้งที่แล้วคนมันเรียกร้องเยอะมากเลยว่าพักนานเกินไปรอบนี้เราจะให้พักแค่ สิบห้าวินาทีต่อหมัด สิบห้าวิก็คือนานมากนะคือถ้าเกิดเป็นมวยเขารับแค่สิบวิแต่อันนี้เรารับแค่สิบห้าวิโอเคนะก็ ก็คือพักได้เต็มที่สิบห้าวินาทีโอเคนะถ้าเกิดว่าเกินสิบห้าวิคือปรับแพ้นะครับผม
เราก็ต้องใช้ไวส์ในการจับเวลานะครับ
โอเค ใช่ก็รอบนี้จะให้พักแค่สิบห้าวินาทีนะครับผมก็ตามที่ทุกคนเรียกร้องมานะรอบนี้เราจะไม่ได้ให้ยืดเยื้อนั่งพักประมาณสิบนาทีเหมือนคลิปกันก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีดราม่านะครับผมโอเคอ่ะ เรามาเริ่มกันได้เลยนะครับผมอ่ะฝากนาฬิกาด้วยครับ
ก็ตามกติกาเดิมนะครับ ท้องก็คือเริ่มตั้งแต่ลิ้นปี่ยันไปถึงตรงนี้นะครับ ใต้สะดือครับ ต่อยได้หมดเลยนะครับผม โอเคครับ
โอเคใครเริ่มก่อนอันนี้อ่ะเริ่มก่อนเริ่มก่อน
ให้พี่เขาเริ่มก่อนดีกว่าครับ
หมัดแรกครับผม
ธรรมดาครับ
โอ้ย อีกแล้วโอ้ใจดีอีกแล้วคุณเนี่ย หมัดสอง หมัดที่สองครับ อุ้ย เอาเลยไหมผมไม่พักด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ อ่ะสิบวิผ่านแล้วอ่ะเอาเลยจะมาไม่เกินสิบห้าวิ หมัดที่สาม นี่แกมาทำลายแสงกิจได้เลยไหมเนี่ย หมัดสามครับ อ่าอาวิผ่านแล้วครับผม เออนับเวลาให้หน่อย อันนี้บัตรสี่นะ บัตรที่สี่ครับ
สาม สี่ ห้า
นับเร็วไป
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อ่ามามา กูต้องมีเครื่องจับเวลาแล้วแหละเนี่ยควักโทรศัพท์มาเลยควักออกมา อันนี้บัตรที่ห้านะ อ่าอ่านี่เดี๋ยวใครหาว่าโกงเรื่องสะดุมเรื่องกระดุมนะมาดูนี่อันนี้ปลดให้แล้ว โอ้ยบัตรที่ห้าครับ โอ้ย ช่วยทำไปนะบัตรที่ห้านะ
จับล่าง ลงไปที่ห้า
อันนี้ห้าหรือหกครับ
หก
ห้า
พร้อมไหม
สาม สอง
โอเคครับนิดเดียวครับผม อาจารย์เขาก็จะแล้วแล้วก็จับเวลาก็ได้อันนี้บัตรที่เท่าไหร่ หกบัตรที่หกแล้ว เฮ้ย บัตรที่หก
มาเดียวครับพี่
อีกสิบวิ
มาเดียวครับมาเดียวนิดเดียวครับ
แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อ่า โอเคได้อยู่ เอาหมัดเน้นนาฬิกานะหมัดเน้นนาฬิกานะแต่ว่าจะเอาต่อหรือเปล่าแล้วอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ หมัดที่เจ็ดครับ ต่อไหมโอเคเจ็ดหมัด
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากครับ
ยอดยอดก็ถือว่าคนได้เจ็ดหมัดแล้วก็เอากติกาครับเขาพักไม่เกินสิบห้าวินะครับผมก็เอาจริงเป็นไงบ้างดูหน่อย
ก่อน
นะ
โอ้จุกมากเลยครับ
พร้อมเป็นไงบ้างเพื่อน อุ้ย
โอ้นี่ไล่มาหมดเลยนะครับ
หนักมาก
ไล่ระดับไล่ระดับอุ้ยแต่ร่างกายเขาแข็งแรงมากเลยนะ
แข็งแรงมากครับแข็งแรงมาก
ดูหน้าอกเป็นก้อนเลย
ขอบคุณมาก
นะครับก็พี่ไปเลยนะ
ไปตาลครับ
พี่ไปตาครับก็ได้รับนาฬิกาจากแบรนด์ไว้ไปครับอ่ะขอนาฬิกาหน่อยครับผม นาฬิกา นาฬิกาอยู่ไหน อ้าวชิบหายแล้วนาฬิกาอยู่ไหนเนี่ย ถือไม่ได้นู่น มา มาครับพี่ไปตาล ก็ เขาก็สามารถยืนได้ครับเจ็ดหมัดนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องพักนานด้วยนะครับผมนะสิบห้าวิพออันนี้เราก็จะให้สุ่มเลือกว่าจะเอาเรือนไหนนะมามานี่มานี่ อ่ะให้เลือก อันนี้เราจะไม่ให้เลือกสีเองนะ
ครับ
เราจะให้เป็นการว่าสุ่ม ว่าคุณจะได้สีไหน
เชิญเลยนะครับ
อ่ะเลือกเลยครับ
หนักมากครับสุดยอดมากอันนี้ครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
อันนี้นะครับผมอ่ะฝากด้วยครับ เรามารู้พร้อมกันนะครับว่าพี่ใบตาลเขาจะได้สีไหนนะครับผมเดี๋ยวกลับไปก็หาอะไรกินทำแก้ทำไมนะ
โอ้สวย
อุ้ยนี่ สายดำสี rose gold นะครับไออันนี้คือไบเซอร์เหรอ สีดำนะครับผม
ครับผม
โอเคครับนี่
เบเซลดำนะครับ
อะไรนะ
เบเซลครับเบเซล
เบเซลเหรอหรือว่าเบเซลไบเซอร์
เบเซลเบเซล
โอเคนี่ เรือนนี้มูลค่านี่สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นี่พี่แต่ก็ได้ไปแบรนด์นี้ผมเลยว่าดีมากคือแบบ
ขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวจริงๆต้องขอพูดก่อนว่าจริงๆไม่ได้อยากมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าโอ้รางวัลคือนาฬิกาถึงนาฬิกามันจะสวยแล้วก็อยากเป็นเจ้าของมากแต่จริงๆแล้วกิจกรรมที่พวกพี่ๆจัดขึ้นเนี่ยเป็นเป็นการผมคิดว่ามันเป็นการมอบ
สวยมาก
กำลังใจมอบแรงบันดาลใจแล้วก็มอบความหวังแล้วก็ไฟอีกครั้งหนึ่งให้กับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะเลิกเล่นมวยปล้ำแล้วแต่ว่าพอเห็นกิจกรรมพี่ๆแล้วแบบมันทำให้คนรอบข้างของผมเนี่ยอยากมาออกกำลังกายอยากจะเป็นแบบพี่ปีเตอร์อยากจะเป็นแบบพี่อยากจะเป็น
ขอบคุณครับ
แบบอยากจะทำกิจกรรมที่มันเพื่อออกกำลังกายแล้วก็มันปลุกไฟในตัวผมทำให้แบบผมพยายามคือผมไม่เคยซ้อมมวยจริงๆเลยเป็นเป็นนักมวยปล้ำซ้อมแต่มวยปล้ำ ไม่เคยโดนหมัดจริงๆเลยแต่ว่าก็ มันเป็นความหวังเป็นการส่งแรงบันดาลใจแล้วก็ไฟให้กับคนอื่นก็เลยอยากจะมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ขอบคุณมากที่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสุดยอดครับก็อย่างนี้นะครับก็คือเราก็ต้องมี
ขอบคุณครับผม
disclaimer นะครับว่าจริงๆแล้วทุกกีฬามีความอันตรายนะครับอย่างเช่นการขับ Formula One นะครับขับแบบความเร็วสูงหรือแม้กระทั่งการชกมวยคือถ้าเราบางทีเราไม่ได้ซ้อมหรือร่างกายเราไม่พร้อมนะครับแล้วเราไปเล่นเนี่ยมันก็มีอันตรายนะครับอย่างเหมือนกันครับคือถ้าเราไม่ได้ซ้อมร่างกายมาหรือไม่ได้แข็งแรงเหมือนพี่เขานะครับเราก็ต้องมีพิจารณญาณนะครับเวลาก่อนที่เราจะเล่นครับผมเพื่อความปลอดภัยครับอย่าลืมนะครับผมเด็กๆครับ
นี่จะใส่โชว์สี rose gold ด้วยสีนี้ผมชอบมาก
ก็ ดีใจที่พี่ๆให้มาร่วมกิจกรรมครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักมวยปล้ำคนไทยด้วยครับที่ตอนนี้ก็มีหลายคนที่ไปได้แชมป์ต่างประเทศแบบผมก็แชมป์ Wrestle Square Hardcore Champion ที่เคยได้ก็เป็นในกติกาใช้อาวุธครับแต่ว่าเป็นแชมป์ของอินเดียที่มาเสียแชมป์ให้กับผมที่ไทยแต่ว่าตอนนี้ก็เสียแชมป์ไปแล้วครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักมวยปล้ำไทยของค่าย Set Up Thailand Pro Wrestling ด้วยครับ
ครับผมสู้ๆนะครับผม
ขอบคุณครับ นี่ ดูนาฬิกานะครับผมนี่เป็นไงนี่ครับ สำหรับผู้แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ผมไม่ต่อยนะ ผมแข็งแกร่งไว้เนี่ยโอเคครับยังไงขอบคุณพี่ไม่สนนะ
ผมไปตาม
ไปตามนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ